สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้มเช่นเคยนะคะ ที่ช่องไร่อภินันท์ชาแนลค่ะ นี่ มากับแดดเบาๆ นิดนึงนะคะ สายละ เที่ยงยังไม่รู้ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้มเอาบอนสีพญาเศวต หรือเขาเรียกอีกอย่างว่าพญาปัจเจก เนาะ น่าจะใช่นะคะ บอนสีพญาเศวตนะคะ เป็นบอนสีที่ ถ้าบอกเลยนะว่าปุ้มว่าเป็นบอนสีที่เลี้ยงยากอีกตัวหนึ่ง เลี้ยงยาก เลี้ยงยากยังไง เพราะว่าเหมือนทิ้งใบง่าย แล้วก็ตอนที่ไปซื้อมาใหม่ๆ มีแค่สองใบ แล้วก็ใบเล็กๆ แบบเล็กมากๆ คิดว่าจะไม่รอดแล้วอะ คิดว่ายังไงก็ไม่โตแล้วแหละ เพราะว่าตัดใจแล้ว ก็เนี่ยก็ฟื้นขึ้นมา เพราะว่าเลี้ยงแล้วก็ใบเหลืองแล้วก็ทิ้งใบตอนเอามาแรกๆอ่ะ มันดูแลยากค่ะ ไม่รู้จะดูแลเขาแบบไหน เพราะเขาเป็นใบเล็กๆ แล้วก้านก็เล็กๆ นี่เขาก็เป็นบอนบอนโบราณ แล้วเขาก็เรียกเป็นว่านก็มีนะ เขาเรียกว่าเป็นว่านปัจเจก หรือหรือว่าบอนพญาเศวตเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเขาเขาเรียกกันแบบนี้ค่ะ บางร้านเขาก็เรียกว่าว่านว่านพญาปัจเจกนะ แต่ถ้าทั่วไปเขาก็จะเรียกว่าบอนสีพญาเศวตนะคะ เนี่ยใบอะถือว่าใบใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนซื้อมาคือใบเล็ก ใบเล็กแบบเล็กมากๆ แล้วก็ไม่รู้จะโตไหมอะ คือไม่คิดว่าจะว่าจะขึ้นเป็นพุ่มได้อะค่ะ เพราะเลี้ยงยากพอสมควร อันนี้ก็นี่ก็ถือว่าได้หลายใบนี่ก็ไม่ทิ้งใบ ยังไม่ทิ้งใบนะ เพราะปกติตอนซื้อมาแรกๆอ่ะ มันทิ้งใบง่ายมากเลยค่ะ เหลืองแล้วก็ เหลือ เหลือกระถางนึงประมาณใบสองใบได้มั้ง ปุ้มจำไม่ผิดอ่ะ อันนี้ก็เลยแบบลองเอาลิโพมาใส่หนึ่งฝาแล้วก็รดน้ำ แล้วก็ลองใส่เปลือกไข่คลุกๆไปกับดิน คือเปลี่ยน คือเปลี่ยนดินใหม่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดคลุกไปกับดินด้วย เปลี่ยนดินใหม่แล้วก็ลงใหม่ ก็เลยเนี่ย มีหลายใบให้เห็นแล้วใบก็เหมือนใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็เออว่ารอดแหละ ก็เลยเอามาลงคลิปดีกว่า เพราะว่าปกติเขาจะไม่สวยเลย ไม่สามารถ <laughs> ถ่ายได้ เพราะว่ามันใบมีแค่สองใบ นี่ถือว่าสมบูรณ์ขึ้นมานิดนึง เนี่ย ใบใหญ่ ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ขึ้นมาหน่อย พญาเศวตเขาจะเป็นใบที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ไม่ได้ แต่มันจะไม่เล็กอย่างเงี้ย คือจะใหญ่กว่านี้อีก ได้กว่านี้อีก ที่ดูต้น ต้นแม่เขานะคะ แล้วเป็นกอเป็นพุ่ม แล้วก็ใบใหญ่ๆหน่อย นี่ได้ประมาณนี้ก็ก็นี่ก็บุญแล้วเนี่ย ปกติปกตินี่สองใบในกระถางเกือบไม่รอด นี่รื้อแบบรื้อใหม่เปลี่ยนบินเปลี่ยนดินใหม่แล้วก็ลงผสมดินใหม่แล้วก็ทำใหม่ ก็เลยฟื้นขึ้นมาเป็นได้หลายๆใบปกติไม่มีทางเห็นหลายๆใบแน่นอน พญาเศวตก็บอนโบราณบอนเก่าบอนเก็บบอนตามหาราคาก็กลางๆ ก็ซื้อสะสมกันได้นะคะ แต่เลี้ยงยากหน่อยเอาใจยากหน่อย เพราะว่าก้านเขาเล็กอะ่ะ เขาเป็น เขาเป็นแค่แค่เล็กๆอะ่ะ อธิบายไม่ถูก ก็ดูแลยาก นิดนึง ถ้ามีแบบเยอะๆเป็นกอเป็นกอก็สวยนะคะ ถ้าทำได้ขนาดนั้น นี่ก็ลุ้นว่าจะขึ้นเป็นกอเป็นพุ่มให้ไหม อันนี้ก็เพิ่งแบบแตกมาหน่อย เนี่ยเปลี่ยนดินนะ เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรใหม่ถึงฟื้น ตอนเอามาแรกๆก็ มีใบเดียว ทิ้งเหลือในกระถางเต็มที่ใบเดียว ก็ค่อนข้างเลี้ยงยากพอสมควร นี่ก็เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งที่ปุ้มเอามาแนะนำ ที่แบบให้มาเก็บกันแบบเป็นบอนโบราณ เขาก็มีความสวยในแบบของเขานะคะเนี่ย เห็นที่เขาเลี้ยงกันแบบดีๆอะค่ะ มันก็จะเป็นแบบใบใหญ่กว่านี้นะ แล้วก็จะเป็นแยกๆเป็นพุ่มๆ คือสวยสวยมากๆเลย ก็อยากให้สวยๆแบบนั้น นี่ก็พยายาม นี่ก็นี่ฟื้นได้นี่ก็บุญแล้วนะคะเนี่ย ปกติแบบใบเล็กดูไม่ได้เลย เหลืองแล้วก็ทิ้งใบ อืม เอาสูตรที่ปุ้มทำก็ได้นะ เอาลองไปเปลี่ยนดู ปุ้มก็ จะใส่ใส่เปลือกไข่ปนไปด้วย แล้วก็ปุ๋ยเม็ดผสมลงไปด้วย แล้วก็ พอคลุกเคล้าเสร็จ เราเปลี่ยนดินเสร็จ แล้วก็เอาลิโพอะใส่หนึ่งฝา แล้วก็เอาน้ำอะรดตาม แค่นั้นแหละ ลิโพนี่อาทิตย์ละครั้งก็ได้ ไม่ต้องทุกวันก็ได้ค่ะ เนี่ยแหละก็ลองเปลี่ยนแล้วฟื้นนะ ก็ถือว่าฟื้น เพราะว่าซื้อมาแรกๆดินเดิมอะมีใบเดียวตลอดเลยในกระถางอะ เพราะว่าไม่ไม่ เหมือนไม่แข็งแรงอะค่ะ สภาพดินอาจจะไม่ค่อยดี ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เขาก็จะฟื้นขึ้นมา นี่ถือว่าฟื้นแล้วเลยถึงเอามารีวิวให้ดู เอามาลงคลิปให้ดู ยังไงปุ้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องไร่อภินันท์ Channel ให้ปุ้มหน่อยนะ แต่ปุ้มจะหาบอนสีแปลกๆ เป็นบอนสีที่ปุ้มเลี้ยงเองจริงๆ แต่เล็กเลย ไม่ ไม่ ไม่ได้ซื้อบอนแม่บอนใหญ่อะไรมาเลี้ยงเลย เพราะว่าราคาเขาแรง จะเป็นบอนที่แบบเลี้ยงแบบเองแบบเล็กๆเลย แล้วก็จะค่อยมาดูแบบติดตาม ติดตามพัฒนาการของเขาว่าเขาเป็นยังไงโตเป็นยังไงกันบ้าง ยังไงก็กดติดตามหน่อยนะ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้ว กดติดตามด้วยนะคะ